ถึงก็มาพอดีเลย
เพราะเธอสายเลือดในพระคันมันเป็นน้ำฝนต้นน้ำท่า
ตายแล้ว
ฐานะฉันเป็น เมียหลวง ก็อยาก แม่สีจัน ใจ เราอยากจะ ว่าไงเพคะ ที่รัก แม่สีจัน เมืองบน ชักเรา รูปร่าง ขยาย ไม่ยอมไม่ทอน ขาดทาง
สุดยอดโอ้โห
อย่าไปยอมไม่ยอมค่ะ
เช็คกับพี่ไอ้ตัว
ทำไม
อยู่เฉยๆตัวยุเลยมึงเนี่ย
ตัวดีเลย อย่าไปยอมอย่าไปยอม
นี่หรือแม่สีอุสาทำเหมือนปลาร้าถ้วยเก่า
โอ้โหแก๊สจะหมดเติมแก๊สให้องค์หญิงหน่อยไหม
เห็นไหมเนี่ยมันว่าอะไรองค์หญิงเนี่ย
อีนั่นขนาดแก๊สเลย
ของเรานี่เจ๋งกว่าเยอะ
แม่สีอุสา เธอมันเหมือนปลาร้าถ้วยเก่า
อย่าไปยอมไม่ยอมค่ะลุยเลย
ไม่เน่า สุดชั่ว
ลุย
จึงทำให้ผัวมองข้าม มันเหมือนอาหารขาดวิตามินที่ผัวเขากินไม่อร่อย
เป็นไง เป็นไงน้องก้าวกระหม่อมเป็นยังไง
เอวดีจริงๆ
มันเลิศ เกินร้อยรสชาติอร่อยเหลือรำ
เป็นกูกูก็หลง
เจ้าพี่จะไม่ไปไหนเลยอะช่วยไม่ได้
องค์หญิง
บอกแล้วว่าของเขาดี
เดี๋ยวทำใหม่ดิทำใหม่ดิทำใหม่ดิเมื่อกี้
ทำไม
ทำใหม่ดิ
จะถึงจะจะถึง
องค์หญิงทำเป็นไหมพี่ค่ะ
องค์หญิง
โอ้แบบนี้ฉันทำมาก่อน
ขอเดชะอย่ายอมแพ้ต้องทำให้ได้อย่างเขา
ไอ้หวังตอนนี้กำลังท้องอยู่ เดี๋ยวลูกนะ
อ้าวอีหนูจัดการ
ขยับให้ลูกให้หลานเข้ามา
เหมือนอาหารขาดวิตามินที่ผัวเขากินไม่อร่อย ส่วนฉันมันเลิศเกินร้อยว่ารสชาติอร่อยเหลือล้ำถ้ามันไม่ถูกใจผัวเธอนั้นเปรียบมันหัวปะทู
โอ้โหเก่งจริงๆ
ไม่ใช่ อาหารเลิศหรูฉันนี่เปรียบเหมือนหูฉลาม เพราะมันแค่หมู ชิ้นเล็กส่วนฉันในสเต็กชิ้นงาม
โอ้โห
เป็นไงเป็นไง
มีสเต็กด้วย ทีนี้สเต็กลุงหนวดหรือเปล่าเนี่ย
โอ้โหโอ้โห
โอ้นี่ให้ของขวัญด้วย
โอ้ ให้กำลังใจเมีย
กำลังใจ
ลงก่อนดิเดี๋ยวข้าก็บอกจัดการเอง
รอบหน้าเลย
ไอ้คุณวัง มังลา
ทำไม
ช่วยช่วยองค์หญิงหน่อย
ฟังดูแล้วน่า อนาถ
อิจฉา
มาทอดกายขายสวัสด ให้อธิราชว่าความ หรือมีเสน่ห์เร่กล
อะไร
หร รือเธอมีมนต์คาถา
โอ้โห นี่เป็นไงเอวเป็นไงเป็นมังนาลายเอวสุดยอดอย่างนี้ต้อง
ตายแล้ว
เย้
ไอตัวนี้ทำเหมือน
ทุเรศทุเรศมาก
เงียบมานานแล้ว
มาทำก็เหมือนชีวิตจริงเลย
สงสัยจะอัดอั้น
ถ้าองค์หญิงเอวดีก็บอกเป็นพระองค์ท่านเขาไม่ทิ้งหรอก
เราไม่ติดแล้วเราท้อง สู้ตายอยู่แล้ว
ปล่อยมันแทงมันทำไม
หรือเธอมีมนต์คาถา แบบเบอร์ให้สีจันทร์ขายตัณหา ที่คนพม่าเขาห้าม ช่างสกปรก รกเบือ มองแล้วมันเป็นเรื่อง
ทุเรศ นี่
ไอ้คุณ
โอ้โห
เขาว่ามึง ถึงกล้าว่าขนาดนี้เลยเนี่ย
ไอ้มังดารากูอยากให้เป็นผู้หญิงจังเลยสุดยอดอย่าอย่ารังแกเมีย
เจ้า เจ้าเท้า
พระองค์พระองค์
โอ้โห
อย่ารังแกเมียพี่
เกี่ยวเกี่ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยสองร้อยไปเปิดโรงแรม
มีเกี่ยว
ถือไว้ถือไว้
เลย
แหมเมยสีจันดอกเต็มเลย
ดอกอะไรวะ
ดอกไม้ดิ
อ๋อ
สวย
เนี่ยแต่ความจริงมันเรื่องของครอบครัวเขาเนี่ยแต่เราไม่น่าจะมาเกี่ยวนะ
เฮ้ยเราทนไม่ได้เราคนข้างบ้านเขาเรียกคนชาวแฟด
เราเราต้องโมโหแทนใช่ไหม
เราชาวแฟดเราต้องเสือก
เพลินเลยนะ
บอกแล้วเป็นเรื่องทุเรศ
เป็นอะไร
นะเดี๋ยวคนดูเขารู้หมด
เอฟเฟกต์เยอะ เดี๋ยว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 เขาว่าอะไรนะกัน
ช่างเสียศักดิ์นะ เป็น
มึงทุเรศใส่กูเนี่ย
ทุเรศ
เดี๋ยวสิกูกั้นหายใจมันไม่ได้ไส้ ยังไม่ได้กั้นหายใจเลย
ก็ไม่รู้ที่รักกอดที่ปล่อยด้วยอ่ะ เออเออเออเอาสิเอาสิ
เอฟไอทีเชียว
เอาสิ
มองแล้วมันน่าทุเรศ
พักก่อนพักก่อน
ช่างเสียศักดิ์ศรี สตรีเพศ ช่างเหมือนเศษ คนสาบ ได้ฟังดู ก็รู้ข่าว ว่าถูกผัวเก่ามาทิ้ง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ทำไม
เดี๋ยวเลยเคลียร์เลยต้องเคลียร์เลยไหนผัวกงผัวเก่าผัวใหม่อะไร
เคลียร์เลยเหรอ
เคลียร์เคลียร์ให้กระจ่าง
ฉันก็พูดลอยๆลอยเลยไง
เคลียร์ให้กระจ่าง
คนเรากินอะไรทำอะไรนะมันรู้แก่ใจ
ใช่
ไม่ต้องให้คนอื่นเขาเอาที่รับมาไถที่แจ้งหรอกลักษณะมันแจ้งเว้ย
เฮ้ยแล้วมึงรู้เหรอกูทำอะไรไปอ่ะ รู้อยู่แก่ใจอ่ะกูทำอะไร
มึงอยากมึงอยากรู้ไม่รู้ไม่รู้พรุ่งนี้เปิดคลิปกูจะถ่ายคลิปไว้ให้มึงดู
เดี๋ยว ว่าแต่มึงเนี่ยเขาให้อภัยด้วยเหรอที่มาเนี่ย
ไม่รู้จะให้อภัยไม่อภัยพระอภัยไม่เป็นไรแต่เณรอภัยเว้ย
เก่งนะเหรอคะ
ได้ฟังดูก็รู้ข่าว ว่าถูกผัวเก่า นั่นทิ้ง
ที่ไหนฉันไม่มี รู้ได้ยังไงว่าฉันมีไหนผัวเก่าไหนผัวใหม่ฮะ
มารยาจัดสะบัดสวิง
นี่
โอ้ยอีกแล้วอีกแล้ว
สุดยอดเย้
เพิ่งจะรู้เดี๋ยวนี้เอง
ไอ้คุณวัง ฮะ
ว่าขุนวังมังลานี่ก็เ
โอ้โห พระองค์ท่าน
ถือว่าทำไมไม่มีเมียอยู่มาตั้งนานแล้วมึงเนี่ย
กูชักมั่นใจแล้ว
ถ้าเป็นผู้หญิง บุกบาม ถ้าแต่งตรง ถ้าแต่งองค์ เป็นหงส์เห กลับมาเล่นเกมขายกา
โอ้โห แล้วทำตัวตัวใหญ่
แล้วทำแต่ให้ตัวใหญ่ก็พักเลย
ถึงขนาดนี้เลยเนี่ย ลง ดูถูกมากเลยก็ต้องพูดหน่อย
ลอยมังกลา
ทำไม
มึงอย่ามาประมาทอย่าทำเหมือนขาดสมอง
ไอ้นี่เสียงดีจัด
ไม่ได้ไม่ดีวางไว้ก่อน
ไอ้จันนี้เป็นพี่น้อง
อย่าไปยอม
มึงอย่ามาคงมองข้าม
อย่าไปยอม
เราสมิง ละหู ก็ฟังดู ไม่ดี เหมือนดูถูกในที เมื่อท่านมี
เธอถามมาพูดเฉลย เอ่ยว่าฉัน เสมือนกินน้ำใต้ตอกให้สุดระกำทำข้อ เมื่อคราที่ออก สนาม
แล้วมันจริงหรือเปล่าล่ะที่เขาพูดมา
นี่ของร้อนตัว ร้อนตน นี่เธอเป็นคน แบบไหน ที่อาจจะมี
เฮ้ย
อะไร
ผัวใหม่ มีนิสัย เลวทรามเราราชา อธิราช เกลียดนักไอชาติคนเลวใจมึงมันแปลก แหลกเลวควรหยุดทำเลวลุ่มลาม
ใช่
ไอ้มังนาลา เหมือนสัตว์เลี้ยง ควรหยุดส่งเสียงคำราม
ฟังหม่อมฉันหน่อยเถอะนะคะ
โถไอ้พวกมอน มันเห่า
เฮ้ยเฮ้ย
ปากคอว่าอะไรนะ
ใครเห่าใครเห่าพูดให้ดีเห่านี่มันอะไร
ใช่ แหมโยกโยกไอ้เนี่ยโยกใหญ่ใหญ่เลย
เห่านี่มันอะไร
จิงโจกมั้ง
จะเปลี่ยนอาหารให้กูซะแล้วนี่มึงนี่
โยกก็ไม่ได้ทำให้รูปร่างหนุ่มขึ้นมาหรอก
เอ้า ว่าไป
โถไอ้พวกมอน มันเห่า มันหาว่าเรา เป็นชู้ เอาความเลว มาสู่ มาหาว่ากู เลวทาม
เอาเรื่องจริงอยู่
อย่าไปยอมลุยมาค่ะ
ชีวิตเรา มีคุณค่า
เหมือนแบตจะหมด
ผู้คนอิจฉา ผู้
องค์หญิงสงสัยจะแก๊สหมด
ทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวตี
ลักษณะจะเจ็บจริง
ตีจริงๆนี่หึงจริงหรือเปล่าเนี่ย
เฮ้ยไม่เกี่ยว
มันลอยอุ้ยเจ็บลอยแล้วก่อนเลย
ตามบทบาทโอ้โหโอ้โหโอ้โหมีหอมมีหอม
ไอ้ไอ้นี่ก็ยั่วใหญ่
ทำไม
ช่วยด้วย
โอ้โหมีของหอ
ที่รักจ๋าตัวเองตัวเองช่วยเขาด้วย
โอ้โห
เดี๋ยว บอกไอ้อาเบิ้มด้วย
ทำไม
เดี๋ยวเรื่องหน้ากูเป็นบ้างเจ้าอ่ะกูชอบอย่างเงี้ย
ไอ้นี่ก็อยากจังเลยอยากจังเลยเชียวเอาตัวเล็กๆอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยดีแล้วสวยแล้ว
โอ้ยว่าไปไม่ค่ะมีจัดการอย่าไปยอม
องค์หญิงไปปั๊ม แอล พี จี เติมสักสองร้อยนะ
ก็ไม่รู้สินะก็แก่แล้วก็อย่างเงี้ยแหละ
เย็นเป็นถังไอติม
อีตัวแสบ มันแอบแฝง มันเส ใส่ความ
อย่าไปยอมนะยะค่ะ
เจ้าพี่จะทำอะไรไหมคะปล่อยฉันถูกใส่ร้าย
ท่านพี่สมิงพระมร
รับดีก่อน
จับไปในมังนาราไม่ได้ก็จับไป
ใครว่าเขาทหารทุกคน
ไม่ต้องห่วงว่าบอกรับรองว่า เราบอกไม่ใครมาจับสู้เราบอกเองกูเตรียมมีดมาให้
อ่ะ
ไอ้จับตายไม่ได้จับเป็นมาบ้างตอนนี้เกมกันกัน
ด้วย กูอยากมีเรื่อง
เขาไม่มีมีดกันไปขนมีดมาเขาไม่สู้กันจะไปขนมีดมาแจกอยากมีเรื่องไหม
จับให้เจ้าหน้าที่ให้ได้
ไปไหน
ข้าใกล้ใจเชื่อ
ดูเอาไว้ต่อพระเจ้าค่ะ
เจ้าพี่ หม่อมฉันไม่เคยคิดเข้าคู่สู่ชาย ฟังหม่อมฉันก่อนสิเพคะ
เสียแรงรักเสียงแรงที่เราไว้ใจ ท่านพี่สมิงพ่อมรฟังคำสั่งเรา องค์ราชาอธิราช จับศรีอุสาไปประหารชีวิต
รับไปก่อน
เชิญเข้าไปก่อนเลยพระเจ้าค่ะ
ไปเถอะองค์หญิง อย่าเสียเวลาเลย อ่อนวอนเท่าไหร่ เขาก็ไม่กลับมาแล้ว ปล่อยไม่ได้อย่าดิ้นอย่าดิ้น